สวัสดีนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางแบรนด์เกาหลีทั้งหน้านั่นเองนะคะ Full face using Korean brand makeup products นั่นเองนะคะทุกคนฟ้าจริงๆเป็นคนที่ไม่อินเครื่องสำอางแบรนด์เกาหลีเลยนะคะ แต่ว่ามีช่วงนึงที่ไปเที่ยวเกาหลีแล้วแบบชอบมาก คือมันเริ่มต้นจากคำว่า packaging ทุกคนคือจะบอกว่าเครื่องสำอางแบรนด์เกาหลีคือ packaging ดีมากนะคะ แล้วก็งานผิวเขาสวยงานฉ่ำเขาสวย ก็เลยเริ่มซื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เริ่มจากแบรนด์ Peri Pera จนถึงทุกวันนี้ก็กลายเป็นคนที่บ้าเครื่องสำอางเกาหลีไปเลยนะคะ คือไปเกาหลีเนี่ยหนึ่งในเหตุผลที่อยากไปก็คือไปซื้อเครื่องสำอางของเขานั่นเองนะคะ และเมื่อวานนี้เนี่ยเก็บห้องเครื่องสำอางนะคะ แล้วรู้สึกว่าเครื่องสำอางเกาหลีเราเยอะมาก เยอะกว่าที่แบบที่คิดไว้อะเพราะว่าทั้งหมดก็คือซื้อด้วยเงินตัวเองแทบจะทั้งหมดเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำคอนเทนต์แต่งหน้าทั้งหน้าด้วยเครื่องสำอางเกาหลีดีกว่านะคะ ประมาณนี้ ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาสอนแต่งหน้าสไตล์เกาหลีนะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดวันนี้ก็แค่ใช้เครื่องสำอางจากแบรนด์เกาหลีทั้งหน้านั่นเองเนาะ วันนี้จะบอกว่าชอบงานผิวมาก มีความบางเบา มีความฉ่ำ มีความดูสุขภาพดีมากๆเลยนะคะ นั่นเลยค่ะทุกคนก็ถ้าอยากจะรู้นะคะว่าฟ้าเขียนลุคนี้ยังไงและใช้อะไรบ้างก็ไปดูกันต่อในคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับการเตรียมผิวในวันนี้นะคะ ก็จะใช้ สอง อันนี้เลย อันนี้เป็นของ Espoir นะคะ Dewy Face Glow แล้วก็ inbetween Makeup Prep Essence นั่นเอง ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหมาะสำหรับใครที่หน้าแห้งและต้องการเพิ่มน้ำทำให้ผิวหน้าพร้อมสำหรับการแต่งหน้ามาก โดยเฉพาะตัวนี้นะคะ ทุกคนทุกครั้งที่ลงเนี่ยผิวจะเด้งจะนุ่มจะชุ่มชื้นมาก ตัวนี้หาซื้อได้ที่ Sephora นะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ที่ Eve and Boy ส่วนน้องคนนี้เนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้า glow ขึ้นประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มด้วยตัวนี้เลยค่ะทุกคน in between ก็จะหยดไปเลย จริงๆตัวนี้เนี่ยเขามีครีมด้วยนะคะ ทุกคนเป็นรุ่นเดียวกันให้ใช้คู่กันแต่ว่าทางเราหาไม่เจอก็เลยจะใช้แค่นี้แหละ ตามด้วย Dewy Face Glow ของ Espoir นะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความ glow ให้กับใบหน้าอีกระดับหนึ่งสำหรับรองพื้นนะคะใช้น้องคนนี้เลย Espoir Pro Tailor Foundation Glow นะคะ เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สองบวกซึ่งตัวนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ของเขานะคะเพิ่งเข้ามาใน Eve and Boy บอกเลยว่าน่าใช้มาก ซึ่งแน่นอนนะคะรองพื้นเกาหลีสีจะเข้มแค่ไหนก็สว่างเกินสำหรับฟ้าเพราะว่าฟ้าผิวแทนนะคะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ลองรองพื้นของแบรนด์นี้เนาะก็เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง เกลี่ยด้วยแปรง Etude นะคะ Technic Fit เบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ชอบแปรงตัวนี้มากทุกคนเวลาใช้นะเขาจะ keep ความ glow ของรองพื้นไว้นึกออกไหมแล้วใช้แปรงนี้คือทำให้การเกลี่ยรองพื้นง่ายและเร็วมาก แต่ว่าเป็นแปรงรองพื้นที่ไว้เกลี่ยรองพื้นแบบงานบางเบามากกว่านะ ไม่ได้เหมาะสำหรับแบบ full coverage นะคะ ลงคอด้วยจ้า ในส่วนของคอนซีลเลอร์นะคะ ทุกคนเป็น product หนึ่งที่ฟ้าหาไม่ได้เลยในแบรนด์เกาหลีเนื่องจากว่าขาวเกินไปทุกอันทุกยี่ห้อเลยนะคะ แต่ว่าจะใช้ตัวนี้นะคะของ Merrezca ตัวนี้เนี่ย made in Korea นะคะ ก็ไม่ใช่แบรนด์เกาหลีเป็นแบรนด์ไทย แต่ว่าเขา made in Korea ก็เลยจะใช้น้องคนนี้ เป็นคอนซีลเลอร์ที่พูดถึงบ่อยแล้วนะคะ favorite มาก I love ก็จะลงไปที่ใต้ตาอย่างนี้ เฮ้ยแต่รองพื้นให้ผิวที่แบบสวยมากอะดูดิ That's nice. Blend ด้วย Beauty Blender เลย Blend ด้วย Beauty Blender ก็จะทำให้ทุกอย่างมันดูบาง ดูเป็นงานผิวมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนดูดิคอนซีลเลอร์นี้คือแบบปกปิดดีมากอะคือเป็นรุ่นน้องของ Tarte Shape Tape ได้เลยนะ ใครที่อยากได้ Tarte Shape Tape นะคะ แต่ว่าในราคาที่ถูกกว่าก็แนะนำตัวนี้ของ Merrezca เลย เกลี่ยง่ายปกปิดบางเบาที่แท้ เซตใต้ตากันนิดนึงแล้วกันนะคะ ทุกคนซึ่งไม่มีแป้งฝุ่นเกาหลีนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ของ Hourglass ซึ่งจริงๆ ทุกคนก็ใช้ใช้แป้งอะไรก็ได้แหละเนาะลงด้วยแปรงตัวนี้ของ Nolix นะคะ เป็นคอลเลกชันน้องแมวเนาะ ก็เป็นแปรงหยดน้ำที่แบบพอดีสำหรับการเซตใต้ตามาก แล้วก็แปรงเขาไม่ใหญ่เกินนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับวันนี้มาก เนื่องจากว่าฟ้าไม่อยากเซตให้ถึงโหนกแก้มนึกออกไหมคืออยากให้โหนกแก้มมีความ glow ฉะนั้นฟ้าก็เลยเลือกแปรงตัวนี้เพราะน้องเล็กดีนะคะ สามารถทำให้เราเซตช่วง inner corner ตรงนี้ได้ โดยที่แบบไม่เลอะไปถึงโหนกแก้มนึกออกไหมเห็นไหมทุกคนโหนกแก้มก็ยังมีความ glow อยู่นะคะ ไม่ทำให้หน้าดู matte เกินไปนะคะเขาจะมีความ luminous นิดนึงซึ่งเหมาะกับลุคในวันนี้ คือต้องการเซตใต้ตาแต่ไม่อยากให้ใต้ตาดูแห้งนึกออกปะคือวันนี้อยากได้หน้าฉ่ำๆหน่อย ก็จะเซตแค่ใต้ตาแค่นี้เองเพราะว่าเป็นช่วงบริเวณที่ฟ้าไม่เซตไม่ได้เลย ถูกปะไม่เซตไม่ได้ Yeah, I think that's right, but whatever. I just can't leave the house without setting my under eyes, so that's a step that I can't skip. เดี๋ยวจะ contour เล็กน้อยนะคะ ใช้ Etude Play หนึ่งศูนย์หนึ่ง Stick ก็เป็นดั้งเดิมของฟ้า ใครที่ติดตามฟ้าตั้งแต่วันแรก ๆ เลยจะรู้ว่าตัวนี้เนี่ยคือฟ้าใช้แล้วชอบมาก แล้วตอนนี้คือหมุนขึ้นมาสุดแล้วนะคะ ทุกคนคือน้องจะหมดแล้วนะ ก็ลงที่โครงหน้ากรอบหน้านิดนึงเพราะว่าช่วงนี้กินเยอะหน้าใหญ่นะคะ แก้มเยอะ blend ออกด้วยแปรง Hourglass ตัวนี้ ก็ไซส์พอดีสำหรับการ blend contour มาก ทุกคนดูดิข้างที่แบบ contour กับข้างนี้ต่างกันมาก contour และไฮไลท์ด้วย palette ของ ทรี ซี อี เลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ คือฟ้าเนี่ยพอจะรวบรวมเครื่องสำอางเกาหลีก็ค้นพบว่าไม่มี contour และไฮไลท์ของแบรนด์เกาหลีเลย ซึ่งแปลกใจมากเพราะฟ้าชอบ contour ไฮไลท์มากแต่ว่าไม่มี shading แล้วก็ไม่มีไฮไลท์เป็นของแบรนด์เกาหลีเลยนะคะ ก็เลยไปซื้อมาที่ ทรี ซี อี สาขาเดอะมอลล์นะคะ ก็ซื้อ สอง อย่างนะคะ รวมหมดเป็น สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คือจริงๆ ก็อยากได้มาพักนึงแล้วเลยค่ะทุกคนแต่ก็ห้ามตัวเองเพราะว่ารู้สึกว่าซื้อตอนนั้นคือซื้อ ทรี ซี อี เยอะมากจนรู้สึกว่าพอแล้ว แต่พอวันนี้เราต้องถ่ายคลิปแล้วมันไม่มีจริงๆ ก็เลยจำเป็นต้องซื้อ มันเป็นเรื่องจำเป็นทุกคน โอเคนั่นแหละค่ะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะที่เป็น palette contour มา bronze ใบหน้าแล้วก็ contour ใบหน้า ตัวนี้ชื่อว่า Face Contour Tuning Palette นะคะ สี Tawny ใครที่ผิวสองสีนะคะ หรือว่าผิวแทนแล้วอยากได้ตัวนี้เนี่ย ต้องใช้สี Tawny นะคะ เพราะไม่งั้นสีอีกสีหนึ่งอ่ะเขาสว่างเกินไปเนาะนั่นแหละค่ะ ทุกคนก็จะมีไฮไลท์แบบ matte นะคะ มี bronzer มั้งก็มี contour ก็คือมีเฉดที่สว่างแล้วก็เข้มกว่านะ ลงด้วยแปรงซูเปอร์มาตัวนี้เลยนะคะ ก็จะแตะมาที่สีที่เข้มที่สุดนี้แหละ ก็ลงที่กรอบหน้าเลย เป็นสีแบบที่ธรรมชาติมากเลยนะ เป็นโทนเทาแต่ว่าเป็นโทนเทาที่สวยมาก ตอนแรกที่สวอชที่ร้านแอบกังวลว่าเฮ้ยจะได้หรอแก คือสีเขาสว่างมาก แต่พอลงแล้วว่าก็สวยเลยนะคะ ทุกคนดูเป็นธรรมชาติมากเลยอะแล้วก็สร้างมิติให้กับใบหน้าโอเคเลยนะ ตอนแรกนึกว่าจะจืดกว่านี้ แต่ก็ so far so good เอาแปรง Lolix เหมือนเดิมนะคะ แตะมาที่สีไฮไลท์สี matte ตัวนี้เลย แล้วก็ลงที่ใต้ตาเพื่อที่จะไฮไลท์ใต้ตานะคะ ตอนนี้ใต้ตาสุขภาพดีมากเลยอะคือปกติฟ้าจะ bake ใต้ตา ซึ่งช่วงนี้ฟ้ารู้สึกว่าตาฟ้าแบบมีความแบบ wrinkle มีความริ้วรอยเยอะ ไม่เหมาะกับการ bake นะคะ แต่พอลงแป้งนิดเดียวนะคะ แต่พอลงแป้งฝุ่น Hourglass แล้วก็ตามด้วยอันนี้ คือตอนนี้ใต้ตา bright ด้วย แล้วก็ดูไม่แห้งด้วยนะคะ ปกติจะเป็นเส้นเหมือนอายุแบบร้อยสิบแปดแล้วอะ
ร้อยสิบแปด
ก็ลงที่นะคะกลางหน้านะคะ เป็นการไฮไลท์ใบหน้า ต่อไปนะคะทุกคนก็คือ Eyeshadow นั่นเองจะใช้ Espoir ตัวนี้เลยนะคะ Eyeshadow Cotton สี be you นะคะ เป็นสี nude nude ชมพูชมพูก็ไม่รู้ว่าถ้าลงไปที่เปลือกตาแล้วมันจะลอยเกินไปหรือเปล่า <laughs> ได้อยู่ปะไม่รู้ว่ะมันก็ได้อยู่แต่ก็จืดมาก ถ้าผิวขาวกว่านี้น่าจะสวย ใช้อันนี้แทนนะคะของ Peri Pera สีน่ารักมากแต่ shimmer แตกไปแล้ว ลงสีชมพูนี้ที่เปลือกตา นี่ ดีขึ้น แล้วก็ลงสีน้ำตาลน้ำตาลนี้ทั่วเปลือกตานะคะ นี่ nude nude ชมพูชมพูสวยอยู่นะ ใช้ palette Banila Co นะคะ แตะมาที่สี shimmer สีนี้เลย ก็จะลงที่ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ทำให้ look ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น ขอโทษที่วันนี้ใช้อายแชโดว์หลายอันมาก แต่ว่าอันเดียวแบบเอาไม่อยู่ ปัดแก้มด้วย ทรี ซี อี Face Blush นะคะ สี Rose Beige ใช้แปรงของ ทรี ซี อี เช่นกัน Multi Brush เบอร์ เอฟ ศูนย์ สาม นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคุณภาพแปรงเขาไม่ค่อยโอเคอะโอเคขนก็มีความนุ่มจิกสีได้ดี แต่ว่าตัวตัวที่ตัวอันเนี้ยอันเนี้ยสิ่งเนี้ยไม่ค่อยดีอะไม่ค่อยแน่นนะคะ โอเคนั่นแหละก็จะลงน้องคนนี้ blush ลงเยอะๆหน่อยเพราะว่า จะได้ทำให้เราดูแบบมีอะไรมากยิ่งขึ้น เพราะตัวนี้หน้าแบบจืดไปหน่อย กรีดอายไลเนอร์นะคะของ Clio Professional Kill Cover อะไรสักอย่างเป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาล ซึ่งดีมาก คือแบบเขียนง่าย control ง่าย สีสวยมาก ฟ้าชอบ Clio Professional มากทุกคนอยากให้เขามีที่ไทยอะแต่ไม่มี คือมีหลายอย่างที่ฟ้าแบบแบบให้เป็น favorite เลยนะคะ จาก Clio แต่เขาไม่มีขายที่ไทยอะ จะกรีดเส้นบางๆนะคะ ติดขนตาปลอมของ AK lashes นะคะ ยี่ห้อตัวเองอีกแล้วจ้า อันนี้สาศูนย์สี่นะคะ จะเป็นรุ่นที่แบบค่อนข้างที่จะธรรมชาติเลยที่เบี้ยวอย่างนี้เป็นเพราะว่าถอดมาลองนะคะ ก็ธรรมชาตินะคะทุกคนแต่ก็เพิ่มความยาว แล้วก็ทำให้ตาเราดูมีอะไรมากขึ้น แต่ว่าในรูปแบบที่ธรรมชาตินะคะ เริ่มมีไฟในการขายแล้วนะคะ แต่จะบอกว่าเบอร์นี้สวยมาก โอ้ my god นี่นะคะเขาจะมีความธรรมชาติ ขนจะมีความฟุ้งๆแบบธรรมชาตินะ ติดแล้วดูแบบธรรมชาติมาก เฮ้ย พูดธรรมชาติกี่รอบเฮ้ยสวยมากเลยทุกคนคือแบบไม่ได้ติดเบอร์นี้เลยนะ เพราะมันเบามากแต่พอติดแล้วแบบสวยอะชอบมาก เพื่อที่จะให้ลุคของเราดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะกลับมาที่สี shimmer อันนี้ของ Espoir เลย แตะด้วย Detailer Brush แบบนี้นะคะ แล้วก็สเปรย์อะไรก็ได้มาสเปรย์ให้ shimmer เขาชัดขึ้น แล้วฟ้าก็จะลงที่กลางใต้ตาเลยนะคะ ทุกคนจะทำให้ตาของเราดูหวานขึ้นอย่างนี้ แล้วก็มีมิติมากขึ้นนะคะ นี่เห็นไหมดูดีต่างมากอะแม่สำหรับการเขียนคิ้วนะคะ ทุกคนไม่มีของแบรนด์เกาหลีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวฟ้าจะใช้ในสิ่งที่ใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็คือ Brow Wiz ของ Anastasia Beverly Hills นะคะ เป็น favorite ตอนนี้เลย แล้วก็ Backstage นะคะ Eyebrow Palette ของ Dior แล้วก็ Bissu Eyebrow Mascara นะคะ ใช้อันเดิมๆนี่แหละดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวฟ้าจะไฮไลท์เลย ซึ่งวันนี้เราจะไฮไลท์ด้วยน้องคนนี้เลยนะคะ ของใหม่ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ Strobing Skin Palette นะคะทุกคน สวยมากทุกคน อันนี้เขาจะมีความ rose gold มีความแบบมีความสีชมพูที่มีความ reflective ของสีทอง อันนี้ก็จะเป็นสีแชมเปญสีทองต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับใครที่ผิวขาวถึงผิวสองสีมากกว่า ใครที่ผิวเข้มหน่อยหรือว่าผิวแทนมากๆเนี่ย ตัวนี้อาจจะอาจจะโดดไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวฟ้าจะลงสีนี้ก่อนนะคะ ทุกคนที่หน้าแก้ม ยิ้มแบบคนไม่ค่อยเต็มใจยิ้มอะค่ะ <laughs> ประมาณนี้ นี่ฉ่ำๆในกล้องไม่ค่อยเห็นอู้นี่ไงนี่ไงเฮ้ยแต่ชีวิตจริงสวยมากเลยนะ เขาจะมีความ reflective ของสีทองอยู่ แล้วก็ตามด้วยสีกลางเลยนะคะสำหรับการไฮไลท์ส่วนอื่นของใบหน้า <laughs> Oh my god ระหว่างคิ้ว อันนี้ก็แปรงของ Lolix นะคะ บอกเลยชอบมากคุณภาพดีมาก ใครที่ต้องการเซ็ตแปรงแต่งหน้าแบบราคาดีคุณภาพดีนะ Lolix เซ็ตน้องแมวคือดีมากโหนกแก้มนะคะสำหรับลิปสติกนะคะ ทุกคนก็ผสม สอง อันนะคะ นี่ของ Espoir นะคะเบอร์ Bright Breathe นะคะ แล้วก็ Lipplumping นะคะเบอร์ Rosy ของ ทรี ซี อี ก็ลงน้องคนนี้ก่อนแม่สีชมพูแบบมีความน้ำตาลตุ่นๆ สไตล์ไคลี่เจนเนอร์นิดนึงนะ ก็จะลงน้องคนนี้แหละ ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน ไม่เคยใช้ลิป Espoir เลยนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็สวยแหละแต่แค่ว่าพอดูด้วยตาเปล่าอ่ะเขาดูแบบชมพูกว่านี้ แต่พอลงแล้วนะคะ ทุกคนก็จะให้ความพีชพีชนิดนึงนะ เพื่อความสนุกของชีวิตจะลง Pro Tinted Veil Blusher ของ Clio Professional นะคะ ก็เป็น blush on นี่แหละ อันนี้คือเบอร์ Watch Out นะคะ แต่ว่าเราจะเอามาลงที่ข้างในปากปาก ข้างในปากปาก ข้างในปาก เออ ให้แบบเป็น ombre ให้มีมิตินิดนึง Top off ด้วย Lipplumping ของ ทรี ซี อี สี Rosy ชอบมาก Glow ใส่ Contactlens ทำผมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู finish look กันจ้า และนี่เลยนะคะทุกคนก็คือ finish look ของเราในวันนี้นะคะ หลังจากที่แต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางเกาหลีทั้งหน้าเลยนะ มีความฉ่ำๆมีความแบบ มีความหวานหวานๆอีกแล้วทุกช่วงนี้แต่งหน้าหวานตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรสงสัยช่วงนี้กินน้ำตาลเยอะเกินไปก็คือจะบอกว่าชอบรองพื้นมากทุกคน รองพื้นมีความบางเบา แต่ก็ทำให้ผิวหน้าดูสม่ำเสมอให้ความปกปิดเล็กน้อยนะคะ แต่แบบเฮ้ยให้ผิวที่สวยมากทุกคนแล้วก็บางเบามาก ตอนแรกยอมรับว่าแอบกังวลนิดนึงว่าน้องจะ work ไหมเนื่องจากว่าน้องขาวมากนะคะ แต่ว่าพอ blend แล้วเนี่ยคือไม่ได้แย่เลยนะคะ ทุกคนทุกคนดูได้เลยว่ามันไม่ได้ลอยจนน่าเกลียดขนาดนั้น เกลี่ยง่ายบางเบาใช้แล้ว feel good มากเลย และที่สำคัญทุกคน contour palette ตัวนี้ของ ทรี ซี อี คือดีมาก ตอนแรกคือคือเอาจริงไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไรจากนางก็เป็นแค่ contour palette ธรรมดา แต่พอใช้แล้วอะสีสวยเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ทุกคนก็ชอบตัวนี้แล้วก็เกลี่ยง่ายมาก ลงเยอะเท่าไหร่ก็ดูแบบดูเป็นธรรมชาตินึกออกปะใครที่มือใหม่หัดแต่งนะคะ ทุกคนยังไม่ค่อยเก่งกับการ contour หรือ bronze ใบหน้าต่างๆ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะ เนื้อดีสีสวยมาก สีสวยมากจริงๆนะคะ ทุกคนก็ happy ที่ซื้อน้องคนนี้มาลองในวันนี้นะนั่นเลยค่ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ มีคอนเทนต์อะไรอยากให้ฟ้าถ่ายทำอะไรอีกก็สามารถเมนต์มาบอกข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Love you.